สวัสดีครับ บ่าวเทาสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง มือนี้ไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับช่างช่องนะครับเดินทาง มาหาพระอาจารย์แสง นะครับ มี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับฝากรายชื่อมาเปิดดวง นะครับวันนี้เดินทางมาหาพระอาจารย์ก็จะนำรายชื่อให้พระอาจารย์เปิดดวงให้ นะครับก็จะพาท่านผู้ชมครับมารับชมนะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผม อ่าพระอาจารย์จะให้บอนะเพื่อได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ นะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาบ่เขา งวดหกสองนี่ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ มาหอดมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจังเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์น้ำกันนะครับท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าจะนำไล่ซื้อให้พระอาจารย์นะครับ สาธุ
สาธุค่ะ
สาธุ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 
เอากราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเด้อเจริญพรนะมีความสุขความเจริญ
ครับผม
สาธุค่ะ
เอาพระอาจารย์จะทำพิธีให้เด้อท่านผู้ชมเด้อยกมือสาธุน้ำกัน นะครับ รายชื่อที่ฝากมาถึงพระอาจารย์สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
สาธุสาธุข้าพเจ้าขอรัตนาญาณบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเทพพรหมทั้งหลายพระโพธิสัตว์ทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีต่ออายุต่อชะตาเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีเสริมการงาน สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสัมมิจิสามินาสังสิโมภมาจะมหาเทวาสเปยคาปรันติภมาจะมหาเทวาพิรภาพวันตุเมมหันโยมารโพวันตุเมเมเตปาโหติพุทธนามาอุนะโมทายามวิรัตโยวิระโคนายังวิรังสาวิรัตสีวิรัตสาวิริทิโยพุทธัสสะมานิมามาพุทธัสสะสวะโหมสัมติสามิเพ่งเพ่งฟาฟาหาเรเดอิติมีมานะมามิหังมหาบุญโยมหาราโภภวันตุเมอิรชาตตราชาติยังเงนามปิสัมมโลบุสัพพุโสมนกติถาโทมพระสัมสัมวิตาเตพระเขารุสาวุสินติพุทโธอรังพุทธังรัสสะธรรมรังธรรมรังสาสกุลรังสังสกรักสามอปามจุบริวสังอุสังวิทาบุกายปะอุปัสสะสุเหปยาสะโสโสสะอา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 นิติสสุเมมะปูจาในเวสังสโรปุสสะภุปะอิสวะสุสวีนะมะพัทธนะมะพัทธนะมะพัทธยะภะกะสะยะภะกะสะยะภะกะสะนาจาริตินาจาริตินาจาริติอินาศิลาอินาศิลาอินาศิลากิติสิกิติสิกิติสิกิสุจิปุริสุจิปุริสุจิปุริเจมิเกมิเกนุทุสามนิทุสามนิสามนิสามนินเมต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 ิอรหะอรหะอรหังอรหังอรหังสัมมาสัมพุทโธนะโมทายะนะมังนะมีได้ดีนะงามพุทธังอรัตนานังพระเจ้าเปิดโลกธรรมังอรัตนานังพระเจ้าเปิดโลกสังฆังอรัตนานังพระเจ้าเปิดโลกนับเปิดบุญโมเปิดว่ามีพุทธเปิดวาสนาธาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดโลกไรพระเปิดจักรวาลด้วยนะโมทายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดรับดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ด้วยยะถาพุทธโมนั้นนะมาปะทะพุทธังธัมมังสังฆังนะมังนะมีได้ดีนะงามนะมาพุทธังเปิดเปิดเปิดพุทธังเปิดเปิดเปิดโลกเปิดโลกกับวิทูลเปิดทางเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดการเงินเปิดการงานเปิดการทองเปิดทั้งโรสุปติสัพพะติติปิโสภะคะวัน ผู้ตั้งเปิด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 นี่ก็น่าที่กันเปิดโซ่เปิดลาภเปิดบารมีอิติปิโสภควานโมทายะตะพุทธวนาโมทายะพุทธนาโมทายะพุทธนาโมทายะพุทธนาสาธุอิติปิโสภควาเปิดทั้งหน้าบ้านเปิดทั้งหลังบ้านเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดทั้งทรัพย์บาดาลอิติปิโสภควานโมทายะตะพุทธวนาพุทธังเปิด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 ลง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 อิติปิกะตะกะตะกะตะกะตังน้ำมันนาดีดีดีงามนาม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 าอิติปิกะตะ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 กะตัง
สาธุ <coughs> พระอาจารย์ก็จะไปสวดให้อีกรอบเนี่ยมันคืนนะพี่น้องเด้อ นะครับพระอาจารย์ว่า อ่า กับบ่อยากให้ทาย บางบางค่ำกับบ่บ่อยากนะพี่น้องนะครับพระอาจารย์ก็สวดจะสวดให้รอบดึก นะครับท่านผู้ชมอันนี้พระอาจารย์ก็สวดให้ คร่าวๆมันว่าครับพระอาจารย์
อ่าข่าวๆก่อน
คร่าวๆครับผม นะครับพระอาจารย์ก็จะสวด สวดให้เต็ม เต็มสูตรกับผมนะครับตอนกลางคืนนะครับพระอาจารย์มันก็จะสวดให้นะครับผมอันนี้สวดให้คร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อยกมือสาธุเอา นะครับ ฝันดีวะครับพระอาจารย์
จังไดมันเฮ็ดอิหยังให้โยมมันก็เลย
ครับผม อันไหนครับผม
เพราะว่าหมู่บ้านเขาเจ้าก็มามื้อนี้เขาเจ้าก็มามันสวดกันมามันก็เลย
โอ้
อันนั้นนะ
มีญาติโยมมาหา
มันก็เลย มันก็เลยมีแต่เกี่ยวกับแบบนั้นนะ
ครับ
มันก็เลยว่ามันปานใดความฝัน
ก็ปันก็เลยบอกปันใด เอาแต่ว่าก็จะมีให้คือเก่ามาครับพระอาจารย์
มีให้คือเก่าหั่นละ
<laughs> เอานะพี่น้องเนาะ อ่าพระอาจารย์ก็จะให้คือเก่าเป็นแนวทางหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่พี่น้อง นะครับอ่าเอาพระเบาเท่าใจพระอาจารย์ จังเบิงเลขขันน้ำมนต์น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ดอกนี้ยังพันอยู่ทางนั้นเลย
ครับ พระอาจารย์ว่าทายให้ เอฟ ซี เบิ่งขันน้ำมนต์ก่อนมาสั่นพระอาจารย์ว่า <laughs> พระอาจารย์ก็มีสูตรอยู่เด้อพี่น้องพุ่นนะ <laughs> เอา เห็นเป็นตัวใดล่ะท่านผู้ชม
บ่าวเฒ่าเห็นเป็นตัวใด
เห็นเป็น
เจ็ดบ่
เจ็ดสองบ่เจ็ดสองหรือเจ็ดห้าบ่
เจ็ดห้าบ่ ค่ะ
อืม จังถ้าถามว่าพระอาจารย์
เห็นตัวใดนะคะ
เห็นตัวใดนะครับท่านผู้ชม เอา โอ้เต็มสูตรด้วยพระอาจารย์ก่อนเนี่ย
เพราะว่ามันสิตัดเพราะว่า
ครับผม
สามตัว
อ่า
สามตัวสิเรียกอันเขียนให้ดอก
ครับผมเขียนนะครับพระอาจารย์ โอ้
โอ้พระอาจารย์ตัดมาในสุดสามตัวนี้เนาะค่ะ
ครับซ้ำนี่นะครับเห็นในสูตรคือหลายหลายชุดอยู่ครับผมตัวนั้นบ่เขียนให้บ่ครับผม
มัน สิว่ามันหลายอะนะ
เขียนได้ครับผมจังตัวใดตัวเน้นพระอาจารย์ก็จังเน้นให้เพิ่น
ยันว่ามันหลายนี่แหล้ว
ครับผมเขียนต่อไปเลยครับผม เอามีสี่หางพี่น้องจังว่าบ่าวเฒ่าเห็นในสูตรของพระอาจารย์ ก็เลยว่าเอาพระอาจารย์คือบ่เขียนให้หมด พระอาจารย์ประเจเน้นให้ได้ครับผม หนึ่งหก หนึ่งเก้าหกเก้า
นี่แหละ
สำนึกบ่ครับสามตัวเลยครับพระอาจารย์เน้นตัวใดสามตัว นะพาได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อ
รอบรอบ รอบนี้มักเลขหลักหนึ่ง
ครับ
อืมค่ะ
อืม
มักหลักหนึ่งนะคะ
มักหลักหนึ่ง หาหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่บ่เน้นบ่ครับพระอาจารย์ เน้นให้แค่
อ่าเน้นซ้ำนั่น
หนึ่งหกหนึ่งเก้าหกเก้าเน้นซ้ำนี่
อ่า
เอาธรรมชมสาธุ
มักมักมักหลักหนึ่ง
พระอาจารย์เลขขันน้ำมนต์นี่พระอาจารย์ วาดตัวไหนครับผม
ไหนเป็นสองเจ็ดบ่เลย
สองเจ็ดป่ะครับผม
อืมก็สอง
เบ้าทาว่าสองเจ็ดพี่น้องสองเจ็ด
สองเจ็ด
กับห้าเจ็ดนะครับ เจ็ดสองเจ็ดหาเลขขันน้ำมนต์ นะครับท่านผู้ชม อืมเอา ครับ สาธุพี่น้องนะครับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อ นะครับนี่ พระอาจารย์เพิ่นก็เขียนให้เต็มชุดพี่น้องเต็มสูตรงวดนี้ นะครับ
หลวกก่อนนั้นจับบักหาไว้หลักร้อย <laughs> เรา
<laughs> เออ งวดก่อนพระอาจารย์สามตัวให้ตัวใดก็คือ
อ่ายังก็ล่ะ
ห้าตัวใดล่ะ
บางหนึ่งหันให้บ่ว่าแม่นให้อัน แปดห้าสองบ่ค่ะ
เออแปด
สองแปดห้านี่แหละค่ะ
แปดห้าสองห้าแปดสองห้าแปดสาม
ค่ะ
อืมนะครับพระอาจารย์เน้นหลักแปดงวดที่แล้วพี่น้องบ่เข่าเขาต้องงวดหกสอง หกสองน่ะตรงๆ นะครับเอานะครับ เพื่อผู้ใดอยากไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อนี่ครับหนึ่งหกหนึ่งเก้าหกเก้า นะครับ
มักเลขหลักหนึ่งรอบนี้มักเลขหลัก
สองหก มักมักติดหนึ่ง
อืมมักเลข
พระอาจารย์ว่าติดหนึ่งไว้พี่น้อง สองหกสองเก้าหาหนึ่งสามหกสามเก้าเจ็ดหนึ่ง หลักหนึ่งพระอาจารย์ว่านะครับ นะครับชุดสามตัวเก้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหกสองเน้นให้สองหางครับ เก้าหนึ่งหกกับหาหนึ่งเก้าเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนเลขขันน้ำมนต์ให้ นะครับ เอาท่านผู้ชมนะครับเลขขันน้ำมนต์พระอาจารย์ว่าสามตัวเดียวสันพระอาจารย์บอกเบ้าเท่าอันนี้เป็นเลขเจ็ดพระอาจารย์ว่า อันนี้เป็นเลขยังเบิ่งเอาแต่ว่าอันนี้เลขสองหรือเลขห้า นะครับท่านผู้ชม เบ้าเท่าได้เขียนให้เจ็ดสองเจ็ดห้าเลยพี่น้อง นะครับ จะว่าเป็นเลข เลขสี่บอกพระอาจารย์
เอ อยู่ คือสี่เจ็ดนะไปเหมือนกันนะ
เออคือเลขสี่ สี่เจ็ดว่าสันพระอาจารย์ว่า นะครับเอาเบาเท่าเขียนให้นี่ครับเห็นเป็นเจ็ดสองเจ็ดหานะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เห็นเป็นใดตัวใดกะ อ่าลองเบิง นะพระอาจารย์เน้นให้หนึ่งหกหนึ่งเก้าหกเก้าพี่น้องไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ นะครับ สองหกสองเก้าหาหนึ่งสามหกสามเก้าเจ็ดหนึ่งก็เป็นตัวร่องท่านผู้ชม นะครับสามตัวเก้าหนึ่งหกห้าหนึ่งเก้ากับเจ็ดห้าหนึ่ง นะครับพระอาจารย์ย้ำว่าให้ติดหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เลขขันน้ำมนต์กับเจ็ดสองเจ็ดห้า พระอาจารย์ให้เต็มชุดพี่น้องเก้าคู่นะครับ บนล่าง นะครับอ่า อืม บ่ฝันบ่หยังบ่ครับพระอาจารย์ยังท่านได้ฝัน
ฝันมันก็เป็นจังไดแนวอืม
ครับ อืม
แนวจังไดล่ะไอ้ ให้เจ้าถอนของให้เจ้าก็มัน
ข้าเจ้าญาติโยมมาหาอ่าพระอาจารย์ก็แล้วบ่บ่ได้ฝันดอกพี่น้อง
มันก็เลยมันมันไปเกี่ยวอันของเขาเจ้า
อ๋อครับผมอืม มีผู้เพิ่นมาหาพระอาจารย์ นะพระอาจารย์สวดให้คร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพระอาจารย์ว่าบอกกระย่ำเบ้าเถาว่าบ่อยากให้ทายหลายพี่น้อง นะครับอ่า
เวลามีหน่อย
มีหน่อยเทิงพระเทิงพระอาจารย์มันก็มีงานต่อช่วงบ่าย นะครับท่านผู้ชม อ่านะครับ พระอาจารย์ก็จะสวดให้ยามมื้อคืนพี่น้องสวดทำทำพิธีให้ตอนกลางคืน นะครับถามารอบหลังก็อาจถามว่าได้ให้พระอาจารย์สวดให้ก็จะคุยกับพระอาจารย์เลยพี่น้องพระอาจารย์ก็จะเอาไล่ซื้อไว้สวดยามมื้อคืน นะครับอืม ที่จริงพระอาจารย์ก็บ่อยากให้ทายหลายพี่น้องกะทายสวดคำที่ สวดออกมาให้ทายได้นะครับบางคำพระอาจารย์เพิ่นกับ พุ่นละเพิ่นจะสวดให้มันบ่พระอาจารย์
อ่ากลางคืน
กลางคืนช่วงกลางคืนมันจะสวดให้นะพี่น้องเนาะ
ว่ามันได้มันได้นั่งให้นำนะนั่งอธิษฐานให้นำ
เออ ในนั่งอธิษฐานให้นำ เอานะครับ กราบขอบคุณขอบคุณ นะพระอาจารย์นี่แหละครับผู้ใดมาหาพระอาจารย์ก็จะได้รดน้ำมนต์เบาเท่ากะเอามานี่ นะครับรดน้ำมนต์น้ำพระอาจารย์น้ำกับแม่หมู นะครับท่านผู้ชมเอาพอกันคลิปหน้านะครับ
ค่ะ สาธุ
อ่าสาธุสาธุให้มีโชคมีลาภทุกผู้ทุกคนเด้อ
สาธุครับผม ครับผมสาธุครับ
สาธุค่ะ